ลูกศิษย์เศร้าสูญเสียพระนักพัฒนาเมืองสุราษฎร์ พระอธิการทองสุข ติดโควิดมรณภาพ ด้านคอหวยแห่ซื้อเลขพรรษาเลขอายุเกลี้ยงแผง สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ การสูญเสีย พระอธิการทองสุข เจ้าอาวาสวัดกรวด ตำบล กะแตะ อำเภอกาญจนดิษฐ์ จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งท่านได้มรณภาพเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2564 ที่ผ่านมานะคะ เวลา 11:05 น.นะคะ ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะคะ โดยการติดโควิดจนมรณภาพนะคะ นำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจของบรรดาลูกศิษย์ลูกหานะคะ เนื่องจากท่านเป็นพระนักพัฒนาของเมืองสุราษฎร์นะคะ โดยในปีที่แล้วนะคะ ท่านสร้างความฮือฮามากนะคะ เมื่อท่านประกาศยกพื้นที่วัดนะคะ ให้เป็นโรงพยาบาลสนามของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ แต่มาตอนนี้ท่านมรณภาพด้วย โรคโควิด -19 นะคะ ซึ่งยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะว่าติดจากที่ใดนะคะ ทั้งนี้นะคะ นายแพทย์มโน สุกลสกุล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ กล่าวว่า พระอธิการทองสุขนะคะ ท่านมีโรคประจำตัวนะคะ ความดันสูง เบาหวาน ไขมันในเส้นเลือดสูง หลอดเลือดสมอง และก็โรคเกาต์นะคะ ท่านเริ่มป่วยเมื่อวันที่ 21 เมษายนที่ผ่านมานะคะ เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์นะคะ เมื่อวันที่ 23 เมษายนนะคะ ด้วยอาการไอเจ็บคอ รับการรักษาที่แผนกผู้ป่วยนอกนะคะ ต่อมาเมื่อวันที่ 26 เมษายนที่ผ่านมานะคะ มีอาการมีน้ำมูกนะคะ มีเสมหะถ่ายเหลว หายใจลำบาก รับการรักษาที่แผนกใน แต่ว่าปริมาณออกซิเจนในเลือด 88% เท่านั้นนะคะ ผลเอ็กซเรย์พบว่า มีความผิดปกติในปอดนะคะ ส่วนล่างนะคะ ทั้งซ้ายขวาเลยนะคะ ต่อมาหายใจเหนื่อยมากขึ้น ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ แพทย์จึงส่งตัวต่อไปยังโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานี ต่อมาในวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาระหว่างนำส่ง ที่โรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีนะคะ ท่านหายใจเหนื่อยมากขึ้น แล้วก็หัวใจหยุดเต้น ต้องทำการกู้ชีพ 40 นาทีนะคะ หัวใจกลับมาเต้นอีกครั้งนะคะ แล้วก็มีภาวะไตวายร่วมด้วยนะคะ ซึ่งทางโรงพยาบาลก็ให้การรักษานะคะ โดยให้ยาต้านไวรัสฆ่าเชื้อ แบคทีเรีย ยากระตุ้นความดันขนาดสูง และใส่เครื่องช่วยหายใจ ต่อมาความดันต่ำลงไม่ตอบสนองต่อยา และก็มรณภาพในเวลา 13:05 น.ของวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ผลการตรวจเชื้อพบว่าติดโควิด -19 นะคะ แต่ว่าขณะนี้ยังหาสาเหตุไม่พบนะคะว่าท่านติดมาจากที่ไหนนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่ท่านจะอยู่ภายในวัดนะคะ ได้มีการเดินทางไปที่วัดหัวหมากพร้อมคนขับ แล้วก็ช่วงที่ไม่สบายท่านก็อยู่ที่วัดนะคะ แน่นอนนะคะ การสูญเสียท่านนำมาซึ่งความโศกเศร้าเสียใจของบรรดาลูกศิษย์ลูกหานะคะ เพราะท่านเป็นพระนักพัฒนาพระนักเทศนะคะ ทำคุณงามความดีเยอะแยะเลยนะคะ ในขณะที่บรรดาคอหวยนี่ แห่ซื้อเลขพรรษาเลขอายุของท่านนี่เกลี้ยงแผงเลยนะคะ ซึ่งพระอธิการทองสุขนะคะ ท่านมีอายุ 57 ปี 16 พรรษานะคะ ท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดกรวดนะคะ อยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะ ซึ่งทำให้เลขที่เกี่ยวข้องกับท่านนี่เกลี้ยงแผงหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขอายุเลขพรรษานะคะ 57 กับ 16 นี่นะคะ เกลี้ยงแผงเลยนะคะ รวมไปถึงเลขเวลาที่ท่านมรณะนะคะ บางคนก็บอกว่า เวลา 13:05 น.บางเสียงก็บอกว่า 13:15 น.นะคะ ซึ่งเลขพวกนี้นี่เกลี้ยงแผงเลยนะคะ เพราะท่าน มรณภาพไปแบบ ไม่คาดคิดมาก่อนนะคะ ว่าท่านติดโควิดได้ยังไงนะคะ ก็ระมัดระวังตัวนะคะ ใส่หน้ากากล้างมือบ่อยๆนะคะ อย่าไปที่คนเยอะนะคะ แล้วตอนนี้ออกนอกบ้านต้องสวมแมสเลยนะคะ คาดว่า ทางการ ประกาศให้สวมหน้ากากอนามัยออกนอกบ้านทุกครั้งนะคะ คาดว่าจะครอบคลุมทั่วประเทศ แน่นอนนะคะ สวัสดีค่ะ